สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟ คลิปนี้เป็นความรักของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นชาวธาตุไฟเนาะ ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีอยู่แล้ว ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ ไม่เหมาะกับพวกคุณเนาะ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยากดูดวงของคุณคำถามของคุณเรื่องราวของคุณโดยตรงแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันได้ ราคาค่าครูหรือรายละเอียดการดูดวง การแบ่งวันเดือนเอ่อราศีนะคะราศีละเอ่อ แบ่งธาตุอยู่ใต้คลิปนี้แล้วเข้าไปดูกันได้เลยนะคะอ่ะเรื่องราวของชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูเนาะ ประจำวันที่เจ็ดถึงสามสิบกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะขอดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นถึงเรียกว่าความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหามีประเด็น หกมาเอ่อหกดาบ The Chariot อาจจะมีชาวราศีกรกฎมาเกี่ยวข้องคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางไปนู่นมานี่นะคะเอ่อเป็นชาวต่างชาติได้แล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวกับรถนะเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับเรือก็ได้นะคะเป็นการเดินทางที่ไม่ได้อยู่กับที่แอร์โฮสเตสนะสจวตอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่ห้าดาบค่ะพลังงานของความสัมพันธ์มากันแบบเหนื่อยๆมากันแบบทุกข์ๆมากันแบบมีปัญหามีขึ้นใต้น้ำอาจไม่ได้มากันแค่สองคนอาจจะมากันสามคนด้วยก็ได้นะคะหรือมีกันสองคนนี่แหละแต่มันมีปัญหาจะเป็นปัญหาบุคคลที่สามหรือว่า ในเรื่องของบุคคลที่สามเนี่ยอาจจะไม่ใช่มือที่สามในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเป็นครอบครัวคุณครอบครัวเขาหรือเป็นปัญหาที่พวกคุณจัดการกับปัญหานี้ไม่ได้แต่มันยังคงต้องไปกัน ไปแบบเหนื่อยไปแบบทุกข์แล้ว มันเป็นพลังงานของเอ่อ ความรู้สึกว่าเอ่อไพ่บอกว่าสี่เหรียญเข้ามาด้วยมันมันเหมือนคนที่แบบเจอกับภาวะของความสัมพันธ์ที่มีคนเห็นแก่ตัวนะ ถ้ามองในแง่ดีก็เหมือนความสัมพันธ์นี้มันมีคนที่รักตัวเองมากๆดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองเซฟในพื้นที่ของตัวเองแต่ถ้ามองไปในทางที่แย่มันคือคุณเข้าไปเจอหรือความสัมพันธ์นี้มันมีการคนที่เห็นแก่ตัว คนที่เอาแต่ตัวเองนะเออพยายามทำอะไรเพื่อตัวเองสร้างปัญหาอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้แก้ไข ปัญหาตามทั้งปัญหาเก่าปัญหาใหม่ตามกระทบตลอดเวลา สร้างเรื่องปิดบังซ่อนเร้นการทำลับหลังนะคะการทำลับหลังแล้วเป็นคนที่คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยหน่อยก็คือคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ มองแต่จุดของตัวเองนะคะเออทำอะไรมีแบบแผนเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนอื่นดูดีหรือว่าทำดีใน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 หลายๆด้านแต่พออยู่กับคุณหรือว่าอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคุณกลับเห็นหลายๆพฤติกรรมนะคะหลายๆพฤติกรรมที่เขาทำให้คุณเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าปิดบังโกหกหรือเรื่องราวทำอะไรลับหลังตลอดเวลาจนวันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ ห้า ห้าดาบอ่ะมันเหมือนกับยอมแพ้อ่ะนะคะยอมแพ้เพราะเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเขาทำคุณเจ็บแค่ไหนทำคุณเสียใจมากมายเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเป็นบ่อยมันเป็นซ้ำมันแล้วมันมันหาจุดที่จะจบไม่ได้จนวันนี้คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยคุณอยากยอมแพ้นะคะทำรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจทำดีไม่ได้ดีทำดีแล้วก็เจอกับ เรื่องราวซ้ำๆที่ถูกกระทำอยู่ตลอดอะค่ะนะ อืมเนาะแล้ว คุณไปเจอกับคนที่เขาแบบเหมือนไม่ค่อยเหลียวแลอะในเวลาเนี้ยคือไปได้ทุกที่ใส่ใจทุกคนยกเว้นนะยกเว้นตัวคุณกับความสัมพันธ์คุกกี้คุกกี้ ไม่เสียงดังนะแม่ทำงานนะ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ อ่ะนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ไม่เสียงดังนะ มาดูค่ะพลังงานของคุณห้าใบและเขาห้าใบค่ะขอพลังงานให้กับคุณห้าใบนะคะคุณห้าใบชาวธาตุไฟนะเขาห้าใบคุณห้าใบประจำวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดถึงสามสิบ กันยาเนาะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ชาวธาตุไฟห้าใบค่ะ ใบแรกเจ็ดเหรียญตัวคุณนะตัวตน The Chariot ห้าเหรียญ สามถ้วย คิงถือดาบตัวเขาค่ะ เด็กถือถ้วย หนึ่งถ้วย อัศวินถือเหรียญ ห้าไม้เท้าแล้วก็ Temperance อาจมีชาวราศีธนูมาเกี่ยวข้องได้นะคะคนที่ทำงานด้านคนกลางเป็นสื่อกลางเป็นนายหน้าเป็นคนที่คอยไกล่เกลี่ยหรือเป็นคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเดียเหมือน call center แต่ไม่ใช่ call center นะคะไม่ใช่เนาะแล้วก็อาจจะมีทหารตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ได้หรือเป็นคนที่แบบ เออมีอีโก้เย็นชานะคะแล้วก็เอาแต่ตัวเองนะทีเนี้ย พลังงาน พลังงานของตัวตนคุณอยู่ในไพ่เจ็ดเหรียญได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะไพ่เจ็ดเหรียญบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึง การที่เหมือนคนที่ปลูกมะม่วงก็รอผลของมะม่วงนะอันนี้แปลตรงตัวเลยแต่มันเป็นลักษณะของคนที่ได้พูดไปแล้วนะได้บอกไปแล้วได้พยายามจัดการในเรื่องบางเรื่องไปแล้ววันนี้อยู่ในจังหวะที่หยุดนิ่งค่ะ หยุดนิ่งเพื่อรอผลในสิ่งที่คุณได้พูดในสิ่งที่คุณได้บอกหรือว่าเอ่อพยายามบอกพยายามพูดไปแล้ว แล้วไพ่ของ คิงถือดาบมาเป็นแนวโน้มมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าคุณจะเพิกเฉย เพราะคิงถือดาบคือคนที่ผ่านประสบการณ์หลายๆมาแล้วแล้วเรียกว่าอะไรเดีย รู้เหตุและผลแล้วก็เลือกที่จะปกป้องตัวเอง เนี่ยจะไม่ยอมอ่อนไม่ยอมแพ้ไม่ยอมงอให้อะไรอีกแล้วค่ะคือแบบ ถ้าไม่ชนะก็หักกันไปคุณก็จะเฉยแล้วคุณก็จะไม่สนใจฉะนั้นสิ่งที่คุณได้พูดไปแล้วคุณจะเป็นจังหวะของการหลอกไม่ว่าเรื่องอะไรนะถ้าคุณได้ดำเนินไปแล้วเป็นการเงินการสมัครงานการอะไรก็ช่าง เป็นช่วงเวลาที่มันอยู่ในภาวะของการรอนะคะยังไม่ได้มีการขยับอะไรไพ่บอกว่าการรอในครั้งนี้ของคุณน่ะนะไพ่ของ The Chariot มาในความคิดมันแปลว่าคุณได้วางแผนไว้แล้วคุณมีแบบแผนของคุณแล้วแล้ว The Chariot คือคนที่วางแผนเพื่อเอาชนะเหมือนนักรบอะค่ะ การจะรบการจะออกศึกการจะอะไรก็ช่าง มันไม่มีใครที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรเดียว วางแผนไปเพื่อตัวเองจะแพ้ค่ะเหมือนใจคุณแกร่งขึ้นมีการวางแผนเพื่ออนาคตของตัวเองทั้งที่จิตใต้สำนึกก็รู้นะว่าทุกอย่าง มันยาก ทุกอย่างมันเป็นช่วงจังหวะของของอะไรที่มันขาด เอ่อการขาดการใส่ใจขาดความอบอุ่นขาดการดูแลการพูดคุยเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันถูกแบบเย็นชาต่อกัน ฉะนั้น ในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยากได้มันกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะคะไม่ได้อยากเพราะว่ารู้ว่ามันไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณมีวิธีหรือคุณได้เสนอหรือคุณได้บอกหนทางที่ควรจะเป็นบอกกับเขาบอกกับตัวเองฉะนั้นคุณก็จะพยายามทำนะถึงแม้ว่าจิตใต้สำนึกจะรู้ว่ามันก็ยากนะมันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่อดีตอะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ความสัมพันธ์มันดีเนาะ นะคะความสัมพันธ์มันดีเขาทำดีทำอะไรก็ช่างแต่สุดท้ายแล้วอะความสัมพันธ์อะมันวนมาเจอในจุดนี้แล้วอะมันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบ กลายเป็นคิงถือดาบที่ พร้อมสู้เพราะว่าเจอปัญหามันเยอะนะคะคิงถือดาบถ้ามองเป็นคุณจะต้องเจอกับคิงถือดาบนะเขาเป็นคนที่จะบอกว่าอะไรดี เออ no สน no care เอาตัวเองเป็นที่ตั้งปกป้องตัวเองเห็นแก่ตัว อย่างนี้เลยนะก็คือแบบ ไม่พอใจก็ สู้กันนะคะคือเย็นชาไปแบบนั้นเลยนะ ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นนะก็แปลว่าคุณเหมือนวางแผนมาละแต่ถ้าคุณจะต้องเจอกับคนแบบนี้ก็ให้วางแผนให้ดีๆนะคะวางแผนให้ดีๆเลยเพราะว่าเขาอ่ะค่อนข้างมีประสบการณ์ในเรื่องของการที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้วไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะเออ ทีเนี้ยไพ่บอกว่าอดีตของคุณเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะไปเจอกับคนเจ้าชู้ที่เอ่ออาจจะเป็นครอบครัวคุณหรือเขามีครอบครัวอยู่แล้วคุณเข้าไปแทรกเนี่ยพอไพ่สามถ้วยมันขึ้นอ่ะมันเหมือนไม่ใช่รักสองคนหรือปัญหาของพวกคุณมันไม่ใช่ปัญหาแค่เราสองคนเนี่ยค่ะ เนาะฉะนั้นมันก็เลยจัดการยากนะเออฉะนั้นเวลาช่วงเวลาเนี้ยจากวันที่เจ็ดไปถึงเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณ รอ รอได้อย่างเดียวคือนิ่งแล้วก็เงียบมากๆนะรอแบบนิ่งรอแบบ เอาจริงๆรอแบบฉันก็ไม่ยอมแล้วฉันก็มีอีโก้เหมือนกันนะฮะฉันก็มีอีโก้ฉันก็ลูกพญานาหมื่นฉัน ก็อะไรจะต้องยอมอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้เขาค่ะ เขามีพลังงานของการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆเด็กถือถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วย นะคะเอออาจจะมีคนใหม่ๆหรือการมาของอะไรใหม่ๆที่มาทำให้ตัวเขาตื่นเต้นเร้าใจมีความสุขสนุกสนานได้กลับไปมีความรู้สึกเหมือนเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่นเป็นอะไรที่แบบอืมเนาะเออกระชุ่มกระชวยนะมาพร้อมกับ Temperance ด้วยมันแปลว่า สิ่งใหม่และสิ่งเก่าเขาก็จะพยายาม balance ไว้ ปรับไว้นะคะนี่ไงนะคะมีการเกินมามีการ balance ฉะนั้นไม่ว่าจะมีสิ่งเก่าสิ่งใหม่แต่เขาความคิดเขาให้ความสำคัญกับ ความสัมพันธ์ใหม่นะ นะคะบางคนไม่ได้เป็นก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะบางคนเขาคู่ของคุณไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องในเรื่องของการแทรกมาของคนอื่นก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เออแต่ว่า นะคะแต่ว่าถ้าบางคนเป็นก็ให้ระมัดระวังเนาะนะคะเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวโดยรวมฉะนั้นพลังงานบอกว่าอะไร เขาใส่ใจนะถ้าเขามีพลังงานที่มาใหม่ๆคุยกับใครใหม่ๆหรือคบหรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาเขาจะโฟกัสที่สิ่งนั้นแต่สิ่งที่เขามีอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้วางลงนะจิตใต้สำนึกบอกว่าเขายังเลือกที่จะถือไว้ถือแต่ไม่ทำอะไรมาก เนี่ยถือแต่ไม่ทำอะไรมากอย่างที่คุณบอกเขาอะค่ะเป็นเจ็ดเหรียญคุณน่ะ พูดไปแล้วเขารับฟังถือมาไว้ละนะเขารับฟังที่คุณพูดถือมาไว้ละแต่ถามว่าจะทำไหมหยุดนิ่งๆค่ะถือนะและแบบมันเป็นความรู้สึกเหมือนคนที่ผ่านตรงนี้มาละนะผ่านมาละคุณคุณเคยพูดแบบนี้มาแล้วคุณเคยบอกให้ทำแบบนี้แบบนั้นมาแล้วแต่ก็ ทุกอย่างมันก็ผ่านไป เพราะเรื่องแบบนี้ล่ะค่ะ มันเคยเกิดปัญหาขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยการนอกใจด้วยปัญหาของคนหลายๆคน ปัญหาความยุ่งเหยิง ปัญหาหยุมหยิมที่มันไม่สามารถแก้ได้อะค่ะนะฉะนั้นไพ่บอกว่าเดือนนี้เขาก็จะเป็นลักษณะของแบบ เออ ทำอะไร ด้วยความสุขของตัวเองนะชื่นชมสิ่งใหม่ๆไปสนุกกับสิ่งใหม่ๆนะแล้วก็ยัง balance สิ่งเก่าไว้ด้วยพยายามปรับสมดุลพยายาม balance พยายามถ่วงไว้ทั้งสองมือนะคะนั่นคือ เออถ้าไม่ได้มีคนอื่นมันก็เหมือนกับว่าถ่วงความเป็นตัวเขาแล้วก็ยังถ่วงคุณไว้ แต่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะนะเออพยายามจะทำให้มันดีอะค่ะในรูปแบบของเขาเองเนาะ อ่ะทีนี้มาดูค่ะความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขาหรือต่อเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของของพวกคุณในครั้งนี้วันนี้จริงๆแล้วคุณรู้สึกนึกคิดยังไงนะหรือว่าต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ห้าไม้เท้า Devil The Hermit คุณอยากตัดขาด คุณเหนื่อยกับการที่มันต้องแบบ ยุ่งเหยิงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ค่ะ ถ้าหวังว่าจะให้เขากลับมาดีคุณรู้อยู่แก่ใจเลยว่ามันยากมากๆ Devil เนาะ Devil คนที่ รุ่มหลงในเรื่องกิเลสต่างๆหรือพันธนาการหรือกรรมที่มันพ่วงกันนั่นเองนะคะคุณเหนื่อยนะคะคุณเหนื่อยกับเนี่ยทั้งการทะเลาะขัดแย้งแล้วบาง Devil เนี่ยมันแปลว่ารักสามเศร้าได้ด้วยนะคะพันธนาการไว้นะคะฉะนั้นไพ่ The Hermit ขึ้นมานะคะไพ่ The Hermit แปลว่าอยากอยู่คนเดียวอยากมี safe zone อยากถอยอยากถอย The Hermit เป็นฤาษีด้วยก็แปลว่าอยากโสด อยากอยู่แบบสงบสุขนะคะอยากอยู่แบบสงบสุข หาทางออกคุณอาจจะเลือกที่จะเงียบเพื่อหาทางออกคุณอาจจะเป็น king ถือดาบ เนี่ยเป็น king ถือดาบที่พยายาม ป้องกันตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีจุดที่ เอ่อสงบสุขนะคะสงบสุขไม่อยากวิ่งไล่ไม่อยากวิ่งตามไม่อยาก คิดตามอีกแล้วว่าคนคนนั้นทำอะไรอยู่เขาไปยังไงเขาทำอะไรนะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณอยากปล่อยวางอยากหลุดจากความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic แบบนี้นะคะ มาดูซิว่าแล้วเขาล่ะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณต่อเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขารู้สึกนึกคิดยังไงหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณรู้สึกอะไรต่างๆนานาเนี่ยขอให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันเนาะขอดูหน่อยค่ะว่า นะเขาต้องการอะไรหรือรู้สึกยังไงนะคะขอดูหน่อย สิบดาบ ควีนถือถ้วย แล้วก็สี่ดาบ เขารู้อยู่เต็มอกนะว่าคุณรักเขาแล้วก็ทุกข์ใจเพราะเขามากๆนะทั้งสิบดาบทั้งควีนถือถ้วยเลย อืมทั้งควีนถือถ้วยแล้วก็คุณเขาน่ะอยู่ในสายตาคุณตลอด คุณส่องคุณคอยบอกคุณคือคอยแบบเขาเรียกว่าอะไร พยายาม ทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันดีเขารู้ค่ะนะเขารู้ว่าคุณรักเขามากแล้วก็เจ็บปวดกับเขามาหลายรอบแล้วแต่วันนี้สี่ดาบ คุณเริ่มเงียบละ คุณเริ่มมีพื้นที่ของตัวเองละ ห้าไม้มาเหมือนกันเลยเหมือนกับการทะเลาะครั้งนี้หรือปัญหาที่มันยุ่งเหยิงเนี่ย เนี่ยมันทำให้คุณได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆแล้วก็ คุณไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะคะคุณไม่ยอมอีกต่อไปแล้วเขารู้เลยค่ะ นะคะเขาคุณเขาไม่ได้คนเอ่อคุณคนเดิมแล้วล่ะนะเขารู้ค่ะนะคะเขาไม่ได้ต้องการอะไรนะจากความสัมพันธ์นี้จากถ้ามองจากไพ่ที่เป็น temperance มันแปลว่าเขายังอยากยังยังอยากให้ความสัมพันธ์มันมีอยู่นะคะแต่ก็รู้ว่า ทำดีไม่ได้แล้วคุณก็เริ่ม ปล่อยความรู้สึกจากเขาออกไปเรื่อยๆเขารู้ค่ะ รู้ว่าตัวเขาคือต้นเหตุ แต่ก็หยุดตัวเองไม่ได้นะคะอืม เขารู้ว่าคุณเสียใจนะควีนถือถ้วยนะคะรู้ว่ารักเขา เออเนาะเขาเป็นคนที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่หวาดระแวงกังวลน้อยเนื้อต่ำใจอาจทั้งที่เคยเป็นคนร่าเริงเป็นคนที่ดูดูแบบเออให้คุณค่ากับตัวเองให้ความสุขกับตัวเองได้แต่วันนี้มันกลายเป็นว่าคุณทุ่มเทให้เขาแล้วกลายเป็นว่าคุณเปลี่ยนไปคุณเปลี่ยนไปเยอะก็คือแบบ ทุกอย่างมาโฟกัสที่เขาเนี่ยฮะมันกลายเป็นว่าโฟกัสแล้วเขาทำตัวไม่ดีจน มันกลายเป็นว่า เออเขาไม่ใช่ความสุขของคุณอีกต่อไปเขาเป็นความทุกข์ของคุณนะคะนั่นแหละเขารู้นะเขารู้ อ่ะทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะชาวธาตุไฟนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่า แนวโน้มประจำวันที่เจ็ดถึงสามสิบธันอ่าธันวาไปแล้วนะจะสิ้นปีแล้ว กันยาค่ะสามสิบกันยาแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงสี่ดาบนิ่งเฉยปล่อยวางสามดาบคาราคาซังนะคะสามดาบสามดาบคาราคาซังเรื่องปัญหาของสามเศร้ายิ่งถ้ามีขึ้นมาอีกนะมันหนัก มันหนักเลยครั้งนี้นะคะแล้วก็ควีนถือดาบนั่นเป็นคิงถือดาบไม่พอเป็นควีนถือดาบคุณจะ มันจะมีการเขาเรียกว่าอะไร หาข้อผิดพลาด บางคนเนี่ยถ้าชาวส่องเข้ามาดูธาตุไฟหรือคุณเป็นคู่กรณีกันอยู่นะ คุณให้รู้ไว้เลยนะคะเจ้าชะตาเนี่ยเออชามธาตุไฟเขากำลังจับผิดคุณ เพื่อหาข้อเสียของคุณ นะเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเขาเองบางคน มีกิ๊กหรอฉันจะใช้ทะเบียนสมรสเพื่อดำเนิน การแล้วนะ นะคะฉันจะดำเนินการบางคนอาจจะไม่ได้ดำเนินการในเรื่องของฟ้องชู้หรืออะไร ฉันจะหย่ากับคุณ ฉันจะเป็นตัวของฉันเองควีนถือดาบไม่ยอมแล้วค่ะไม่รักแล้วด้วย คำว่ารักมันมีนะแต่มันมันลึกมากๆแล้วค่ะมันลึกลงไปมากๆแล้วว่ารักได้แต่มันเจ็บกว่านะคะรักแล้วมันเจ็บกว่า ยิ่งถ้ามีเรื่องของความรักสามเศร้าเดือนนี้โดดเด่นมากๆนะคะว่าพวกคุณเนี่ยจะจะเย็นชาจะเฉยชาแล้วจะเป็นการที่ ส่องมองหาข้อ ผิดพลาดของอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ยมันจะไม่ได้พูดกันดีๆเลยนะคะอาจจะเหมือนจะมานะมีช่วงเวลาเหมือนจะมาเจอกันแต่เจอแล้วมีปัญหาค่ะทั้งสามดาบควีนดาบขนาบสามถ้วยเลยอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งด้วยเรื่องของปัญหาที่มันเป็นอยู่ถ้าใครไม่ได้มีบุคคลที่สาม แต่ถ้าใครมีบุคคลที่สามนะคะมันจะทะเลาะกันเรื่องสิ่งนั้นแหละค่ะแล้วก็อาจจะเป็นมือที่สามหรือเป็นครอบครัวเขาเป็นปัญหานั่นแหละค่ะไอ้สิ่งนั้นแหละที่พวกคุณทะเลาะกันมายืดยาวเรื่องนี้แหละค่ะมันจะทำให้พวกคุณได้พูดถึงหรือว่าเอากลับมาทิ่มแทงกันอีกรอบหนึ่งเนาะชาวธาตุไฟนะคะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุไฟค่ะเรื่องราวโดยรวมเนาะอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะมาดูดวงส่วนตัวกันนะ นะคะอ่า เก้าดาบ ไพ่สรุปไพ่แนะนำสองถ้วย แปดถ้วย สองถ้วยแปลว่าคนรักกันนะแต่มันเป็นความสัมความรักที่มันไม่เท่ากัน มันมีฝ่ายหนึ่งจะรับอยู่ฝั่งเดียวนะคะแล้วไม่พร้อมจะหยุดนิ่งไม่พร้อมที่จะ หยิบยื่นให้นะรับอย่างเดียวขายังไม่หยุดเลยค่ะขายังพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลังอีกคนหนึ่งจริงจังให้ความรักที่ดีฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ จะให้ความรักที่ดีคุณต้องเลือกให้นะคะเลือกให้กับคนที่ คุณต้องได้รับด้วยไม่ใช่คุณเป็นคนให้อย่างเดียวเพราะถ้าคุณเป็นคนให้อย่างเดียวคุณก็จะเจอภาวะของการนี้แหละค่ะ นอนร้องไห้เสียใจกับเรื่องที่คุณ ต้องเจอ ต้องได้ประสบพบเห็นฉะนั้นช่วงเวลาของการพักนะพักจิตใจนะ เอาตัวเองออกมาจากจุดที่มันเป็น สิ่งเอ่อสิ่งแวดล้อมที่แย่ๆเนาะเว้นระยะห่างออกมาหน่อยค่ะนะคะพักหิวใจตัวเองนะคะอืมเนาะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเลือกที่จะขยับออกมาถอยออกมาเนี่ยอย่าทุ่มเทอย่าให้เป็นฝ่ายให้อยู่คนเดียวเนาะชาว ธาตุไฟทีนี้มาดูค่ะ นะจะย้ำทุกคลิปเลยนะถ้าใครรักตัวเองคุณคุณรักตัวเองคุณจะมีคุณค่าหนึ่งคุณรักตัวเองคุณก็จะดูแลตัวเองดูแลตัวเองดีคนรอบข้างเห็นเขาก็จะรู้สึกได้ว่าคุณดูดีฉะนั้นมันก็จะมีพลังบวกแต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาความรักไปให้คนอื่นแล้วไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะคะใครเห็นเขาก็มองคุณว่าเออทำไมคุณเปลี่ยนไปคุณคนที่สดใสมันดีกว่าคนที่หม่นหมองเนาะฉะนั้นรักตัวเองค่ะอ่ะเซมซีอี้จิงใบที่สามสิบแปดดวงตะวันยามเช้าค่อยๆทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยคุณจะไม่ได้เจอเรื่องแย่ๆเสมอไปนะสิ่งที่คุณเจออยู่ช่วงนี้มันอาจเป็นช่วงสุดท้ายที่คุณจะต้องเหนื่อยกับมันแล้วล่ะเพราะว่ามันใกล้สว่างแล้วนะคะดวงอาทิตย์ก็คือตัวคุณกำลังจะค่อยๆทะยานขึ้นแล้วค่ะนะเป็นอาจจะเป็นช่วงดวงที่มันเขาเรียกว่าอะไรตกสุดละเหมือนนาฬิกาค่ะตกสุดก็ขึ้นสุดมันมีทั้งขึ้นและลงฉะนั้นแต่ช่วงเวลาของคุณเวลาดีๆของคุณกำลังจะมาแล้วเนี่ยตั้งใจทำอะไรก็ทำให้เต็มที่เนาะชาวธาตุไฟขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ